วันนี้วันมาฆะ แต่ว่าคิดถึงนะเลยมาหาครับ ทำงานร้านอาหารนี้ใช่ไหมครับ ได้ทิปบ่อยไหมครับ ได้ทิปบ่อยไหม เป็นทิปบ็อกใช่ไหมครับอืมถ้าจะให้ทิปอะพี่ก็คงให้คนอื่นไป แต่ถ้าเกิดให้หัวใจอะพี่ให้น้องคนเดียวนะครับ กลิ่นหอมจังเลยอะครับ
ข้างบนเป็นน้ำอบน้ำปรุงค่ะ
อ๋อไม่ได้หอมน้ำอบครับ หอมความรักครับ เหมือนเราเคยเจอกันหรือเปล่าครับ น่าจะเคยนะครับ ถ้าไม่ใช่ในฝันก็คงเป็นชาติปางก่อน มิถุนายนก็เข้าหน้าฝนแล้วเนาะ
หนูกำลังจะตอบมิถุนาคมแล้วใช่ไหม
<laughs> ทำไมอยากให้มีคมเหรอ
หนูแบบไม่ได้เรียนนานแล้ว
ตอนเรียนตั้งใจไหมเนี่ย
พอดูจากตอบเมื่อกี้
<laughs> เฮ้ยตอนเรียนผมก็ไม่ตั้งใจนะ ไม่ตั้งใจ แต่เวลารักใครอะรักจริง